อำเภอหนองสูง แหล่งท่องเที่ยว น้ำตกตาดโตน น้ำตกตาดโตน เป็นน้ำตกแห่งเดียวของอำเภอหนองสูง และใหญ่ที่สุดของจังหวัดมุกดาหาร อยู่ห่างจากอำเภอหนองสูงไปทางทิศใต้ และอยู่ห่างจากอำเภอคำชะอี ไปทางทิศตะวันตก ตามถนนสาย สองศูนย์สี่สอง ระยะทางประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ระยะน้ำตกสูง เจ็ด เมตร กว้าง สามสิบ เมตร เป็นน้ำตกชั้นเดียว แต่แนวราบยาวและสวยงาม มีแอ่งน้ำสำหรับเล่นน้ำได้ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวมุกดาหาร และชาวจังหวัดใกล้เคียง เมื่อย่างเข้าหน้าร้อนจะมีผู้คนทั้งอยู่ใกล้ไกล ทุกสารทิศเข้ามาเยี่ยมชมน้ำตกใกล้ธรรมชาติ ซึ่งไม่ไกลจากถนนมากนัก คนส่วนมากจะมาที่นี่กันในหน้าแล้งของทุกปีเพื่อคลายร้อนกัน เพราะบรรยากาศร่มรื่น ความเย็นสบาย นับเป็นสวรรค์บนดินอย่างแท้จริง วัดบรรพตคีรี ภูจ้อก้อ วัดบรรพตคีรี หรือวัดภูจ้อก้อ เป็นวัดธรรมยุตนิกาย อยู่ห่างจากอำเภอหนองสูงไปทางทิศใต้ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร ตั้งอยู่บนภูจ้อก้อ บ้านแวง ตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร วัดบรรพตคีรี เป็นวัดที่มีพระอริยสงฆ์ของจังหวัดมุกดาหาร ที่เป็นที่เลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน คือหลวงปู่ล่า เขมปัตโต ซึ่งแต่เดิมท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดภูเก้า บ้านโคกกลาง อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นางตาลและชาวบ้านแวง ได้นิมนต์มาจำพรรษาที่วัดภูจ้อก้อ เขมปัตตาเจดีย์ออกแบบโดยคุณไขศรีตันสิริ มีรูปทรงเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ สูง ยี่สิบสอง เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร ระดับด้วยกระเบื้องจากอิตาลี โดยมีพื้นที่ชั้นล่างจัดแสดงประวัติ ผลงานเครื่องบริขาร และหุ่นขี้ผึ้งจำลององค์หลวงปู่ล่า เพื่อสักการะบูชา วัดบรรพตคีรี ภูจ้อก้อ จึงนับเป็นแหล่งเผยแพร่ธรรมะทางพุทธศาสนาที่สำคัญ ด้านวิปัสสนากรรมฐาน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พุทธศาสนิกชนเลื่อมใสสืบมา วัดถ้ำภูผาขาว วัดถ้ำภูผาขาว ตั้งอยู่บนภูเขาที่ชื่อว่า ภูเขียว ตำบลบ้านเป้า อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร วัดถ้ำภูผาขาว หรือวัดถ้ำโส้ม ชื่อเรียกที่เป็นภาษาภูไทย เป็นวัดที่สร้างอยู่บนหน้าผาอันสูงชันของภูเขา อยู่ทางทิศตะวันตกของตำบลบ้านเป้า ส่วนวัดตั้งอยู่บนหน้าผาทางด้านทิศตะวันออกของภูเขา โดยวัดหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มองเห็นทิวทัศน์หมู่บ้านในตำบลบ้านเป้าได้ และสวยงามมาก บนหน้าผาแกะสลักพระพุทธรูปสีทองเหลืองอร่ามสองข้างของพระพุทธรูปมีพระพุทธรูปเล็กรองลงมาอยู่ข้างละสององค์ กุฏิของพระสงฆ์นั้นจะปลูกอยู่หน้าผาเรือนกุฏิทำด้วยไม้ดูแปลกตาเหมือนสิ่งปลูกสร้างของคนสมัยโบราณทางขึ้นสู่ยอดเขานั้นสร้างด้วยคอนกรีตทำเป็นขั้นบันไดเป็นบางช่วงสวยงามและบริเวณโดยรอบสงบร่มเย็นเหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมาก บริเวณหน้าผาปลูกสร้างอาคารยื่นออกมาเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์สวยงามมากสามารถมองเห็นหมู่บ้านหลายหมู่บ้านอากาศเย็นสบายหน้าหนาวอากาศจะหนาวมากและลมแรง บริเวณสันเขาเป็นที่ราบอุดมไปด้วยป่าดงดิบผสมป่าไม้เบญจพรรณซึ่งอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การศึกษาธรรมชาติ การเดินทางมาที่วัดนี้เนื่องจากวัดถ้ำภูผาขาวเป็นภูเขาที่สูงชันสามารถนำรถขึ้นไปได้ในบางช่วงเท่านั้น ทางด้านฝั่งตะวันออกคือบ้านเป้าส่วนทางด้านทิศตะวันตกสามารถนำรถขึ้นไปได้โดยขึ้นถนนสายร้อยเอ็ด ชนพื้นเมือง ชาวผู้ไทย ชาวผู้ไทยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีถิ่นอาศัยตามลุ่มน้ำโขงและละแวกเทือกเขาภูพานในแถบจังหวัดสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์และมุกดาหาร คำว่าผู้ไทยมีผู้ใช้เรียกแตกต่างกันออกไปแต่จากบันทึกเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องพบว่าใช้คำว่าผู้ไทยรวมถึงชนเจ้าของถิ่นก็เรียกตนเองว่าชาวผู้ไทย ชาวผู้ไทยมีถิ่นฐานเดิมอยู่ในแคว้นสิบสองจุไทยบริเวณเมืองแกงหรือเมืองเดียนเบียนฟูประเทศเวียดนาม ในอดีตมีชาวผู้ไทยอยู่ในสิบสองเมืองจึงเรียกว่าสิบสองจุไทยหรือสิบสองผู้ไทย ต่อมาได้อพยพลงมาตั้งเมืองใหม่อยู่ทางตอนใต้ของเวียงจันทร์แถบเมืองวังเมืองตะโปนหรือเซโปน ในจังหวัดมุกดาหารมีชาวบ้านผู้ไทยอาศัยอยู่ในเขตอำเภอดอนตาลดงหลวงนิคมคำสร้อยคำชะอี และอำเภอหนองสูงจำนวนแปดสิบสี่หมู่บ้าน จึงกล่าวได้ว่าชาวผู้ไทยเป็นกลุ่มชนที่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและพิธีกรรมไว้อย่างเหนียวแน่น ขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าแก่ของชาวผู้ไทยที่ยังคงอยู่เช่นการเลี้ยงผีบรรพบุรุษการเหยา การแต่งงานหรือกินดอง การฟ้อนและรำผู้ไทยซึ่งมีขั้นตอนและกิจกรรมน่าสนใจ การฟ้อนและรำผู้ไทยนับว่าเป็นการละเล่นสืบต่อกันมาในท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่บ้านโนนยางตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารซึ่งยังคงมีผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบัน การรำผู้ไทยนั้นจะต้องมีผู้รำสองคน ชายหญิงคอยโต้ตอบกลอนลำ ในลักษณะคำพยา เกี้ยวพาราสี หรืออาจลำเดี่ยว โดยมีดนตรีประกอบคือ แคน กระจับปี่ พิณ และปี่ผู้ไทย การละเล่นลำผู้ไทยในอดีต จะนิยมเล่นในการลงข่วงในหน้าหนาว โดยผู้สาวหรือฝ่ายหญิงจะเข็นฝ้ายเพื่อเตรียมทำเครื่องสมมาในพิธีปะซู หรือพิธีแต่งงานของตนเองในเดือนสี่ที่จะมาถึงนี้ ส่วนฝ่ายผู้บ่าวหรือฝ่ายชายก็จะดีดกระจับปี่ พร้อมกับลำผู้ไทยมาจีบสาวที่ตนเองหลงรัก นอกจากนั้นจะมีการละเล่นในงานบุญเทศกาลต่างๆของหมู่บ้าน จึงจะจัดที่วัด หนุ่มผู้ไทยในแต่ละหมู่บ้านก็จะเล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้าน เช่น แคน กระจับปี่ ปี่ พร้อมกับลำผู้ไทยไปจีบสาวในแต่ละตูบหรือที่พักชั่วคราว หากว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจก็จะตามไปจีบกันถึงหมู่บ้าน จนได้เป็นคู่ครองในเวลาต่อมา ในปัจจุบันมีการประยุกต์ท่ารำต่างๆในกิจวัตรประจำวันของชาวผู้ไทย เช่น การหาไข่มดแดง การเก็บผักหวาน การหาหน่อไม้ การหาจักจั่นประกอบการลำภูไทยได้อย่างสวยงามและน่าสนใจ